เรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายศุภณัฐ มีนชัยนันท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขต 9 บางเขนจตุจักรหลักสี่จากพรรคก้าวไกลครับ จากเหตุการณ์สะพานถล่มของโครงการสะพานยกระดับอ่อนนุชลาดกระบังนะครับผมขออธิบาย background ของโครงการนี้คร่าวๆเพื่อประโยชน์ของเพื่อนสมาชิกและพี่น้องประชาชนทางบ้าน สำหรับท่านที่อาจจะยังเข้าใจไม่ครบถ้วนนะครับ โครงการสะพานยกระดับอ่อนนุชลาดกระบังเจ้าของโครงการคือกรุงเทพมหานครเป็นสะพานรูปแบบ segmental box girder box girder คืออะไรครับคือรูปแบบดีไซน์แบบกล่อง segmental แปลว่ามาจากชิ้นๆเป็นช่วงๆมันคือสะพานคอนกรีตที่เป็นช่วงๆรูปแบบกล่องนำมาอัดร่วมกันร้อยด้วยลวดนะครับรูปแบบนี้เป็นโครงการรูปแบบที่สร้างอย่างสากลทั่วไปในการสร้างสะพานที่เราจะเห็นอยู่ตามกรุงเทพมหานครทั่วไปครับ ทั้งสะพานข้ามแยกต่างๆหรือแม้กระทั่งรถไฟฟ้าก็ใช้กลุ่มเทคโนโลยีวิธีการสร้างคล้ายคลึงกันมาก ส่วนของสะพานมี2ส่วนครับเสากับคานง่ายๆครับเสาแนวตั้งคานแนวนอนครับ วิธีการสร้างมีหลายท่านอาจจะพูดถึงนะครับว่าเป็นสาเหตุของปัญหาหรือเปล่าจาก TOR เดิมของกรุงเทพมหานครนะครับกำหนดไว้ว่าวิธีการก่อสร้างแบบนี้ให้ใช้วิธีการเทหล่อกับที่ซึ่งเป็นวิธีดั้งเดิมนะครับวิธีนี้ก็คือเราต้องตั้งนั่งร้านที่พื้นขึ้นไปแล้วก็หล่อสะพานไปเรื่อยๆครับซึ่งเป็นวิธีที่ช้า ซึ่งอาจจะเหมาะกับการทำถนนที่ตัดใหม่โดยที่ไม่มีพี่น้องประชาชนสัญจรแต่บริเวณดังกล่าวมีการจราจรติดขัดเกิดความล่าช้าแล้วยิ่งต้องมาช้าจากโควิดด้วยทำให้จึงมีการเปลี่ยนรูปแบบเป็นรูปแบบ segmental box girder โดยการใช้ launching truss หรือบางท่านอาจจะเรียกว่า girder launcher girder launcher คืออะไรครับคือโครงเหล็กที่ตั้งลอยอยู่บนเหนือสะพานครับถ้าพูดง่ายๆมันก็คือนั่งร้านลอยฟ้านี่เองครับคอนเซปต์ของเขาคือการดึงช่วงสะพานใกล้ตัว box girder ที่เป็นกล่องๆขึ้นไปทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นแล้วร้อยด้วยลวดครับ เมื่อร้อยเสร็จปุ๊บเราก็จะอัดแรงทำให้แต่ละชิ้นชิดกันและอยู่เป็นสะพานได้ วิธีการนี้ก็ต้องบอกว่าใช้กันทั่วโลกนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับพื้นที่ถนนที่มีพื้นที่ที่น้อยจำเป็นต้องปิดถนนได้น้อยที่สุดและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิธีการข้ามแยกต่างๆข้ามสะพานต่างๆซึ่งผมคิดว่าการแก้ไขวิธีการก่อสร้างอาจจะไม่ใช่ปัญหาหลักแต่ต้องสังเกตว่าทำไม TOR ออกมาประมูลอย่างหนึ่งแล้วต้องมาแก้แบบอีกแบบหนึ่งทั้งที่วิธีนี้เป็นการก่อสร้างที่ใช้กันทั่วกรุงเทพมหานครอยู่แล้ววิธีใหม่แบบใช้ Launching Truss ตัวนี้เป็นวิธีการที่สร้างอยู่แล้วและทางกรุงเทพมหานครผู้ออกแบบเองก็ควรต้องทราบอยู่แล้ว แต่กลับให้มีการประมูลโดยใช้วิธีแบบเทหล่อกับที่ หมายความว่าอาจจะมีเรื่องของมูลค่าของโครงการที่แตกต่างกันหรือไม่ หรืออาจจะมีความง่ายสำหรับการที่เราจะสามารถจ้างทรัพย์ไปตัดงานบางส่วนกินเปอร์เซ็นต์และจบงานกัน ทีนี้ถ้าเกิดมามองเรื่องของสาเหตุว่าน่าจะเกิดจากอะไร ปกติแล้วสาเหตุการถล่มของการก่อสร้างแยกง่ายๆครับ มีอยู่ 3 ประเภท 1 ก็คือระหว่างการก่อสร้าง 2 คือมาจากเครื่องจักร 3 คือมาจากสิ่งแวดล้อมภายนอก อาทิแผ่นดินไหวหรือน้ำท่วม ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเราควรตัดทิ้งนะครับ ถ้าเกิดมองในส่วนของระหว่างการก่อสร้าง อาจจะแยกได้ 2 ส่วนครับ 1 มาจากช่วงเสา ก็คือแนวตั้ง หรือว่า 2 มาจากระหว่างการสร้างคานคือแนวนอน ระหว่างช่วงการที่สร้างเสาเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะตัดทฤษฎีนี้ออกจากภาพวิดีโอต่างๆ ที่เกิดขึ้นตามหน้าข่าวนะครับ คิดว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องของการสร้างเสา แต่อาจจะเป็นเรื่องของระหว่างการสร้างคานด้วยตัว launching truss นี่เอง จากวิดีโอเราจะเห็นว่าคานร่วงลงมาเกือบทั้งสแลบแปลว่าต้องอยู่ในขั้นตอนที่เตรียมใกล้จะเสร็จแล้ว เนื่องจากว่าต้องมีลวดอยู่ภายใน เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นไปได้ตามที่สสสุรเชษฐ์กล่าวไว้คือด้วยทฤษฎี wet joint นั่นเอง อีกส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่ายังไม่มีใครพูดก็คือเรื่องของปัญหาที่มาจากอุปกรณ์ก็คือตัวเครื่องจักร มีการตรวจสอบหรือไม่ เครื่องจักรเก่าหรือไม่ ตัว launching truss มีการดัดแปลงหรือไม่ มีการตรวจเช็คสภาพหรือเปล่านะครับ ทั้ง3 scenario นี้ผู้รับเหมาต้องเป็นผู้รับผิดชอบแน่นอน แต่เหตุการณ์แบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น ไม่ยังมีใครไม่ควรที่จะปล่อยให้เป็นการวัวหายล้อมคอกนะครับ ผมอยากเสนอให้ท่านว่าสภาแห่งนี้เราควรมาสร้างมาตรฐานระหว่างการก่อสร้างกันให้มาก และปลอดภัยยิ่งขึ้น โดยที่ว่าหนึ่งในนั้นก็คือการอัปเดตขั้นตอนการก่อสร้างออนไลน์ทุกเดือน และมีเจ้าหน้าที่ที่มีความรู้มีประสบการณ์มากพอมี qualification ที่ชัดเจน ในการที่จะเข้าควบคุมงานอย่างตลอดเวลา ในส่วนของอุปกรณ์เราต้องมีกฎหมายและมาตรการในการตรวจสอบคุณภาพที่ชัดเจนและดีกว่านี้นะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องตรวจสอบว่าอุปกรณ์นี้มีการดัดแปลงมาแล้วหรือไม่สำหรับพี่น้องผู้เสียหายและญาติผู้เสียชีวิต เราควรชดเชยอย่างเร่งด่วนและมีมูลค่าที่เหมาะสม และสำหรับพี่น้องผู้ใช้แรงงาน ท่านจะสังเกตได้ตามหน้าข่าวว่า ทุกคนไม่มีใครที่จะใส่ safety เลยครับ ไม่มี safety helmet ไม่มีเสื้อ ไม่มีถุงมือ ไม่มีรองเท้า สิ่งเหล่านี้ต้องเป็นสิ่งที่ต้องถูกบังคับลงไปในกฎหมาย เพื่อความปลอดภัยและเป็นสากลของผู้ใช้แรงงานของเจ้าหน้าที่ที่เข้าในร่วมของโครงการก่อสร้าง ท้ายนี้ผมอยากเรียกร้องไปยังกรุงเทพมหานครสำนักงานโยธาวิศวกรรมสถาน ให้รีบตรวจสอบสาเหตุของปัญหาเหล่านี้ และวางมาตรการในการป้องกันการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ในอนาคตเพื่อสวัสดิการของประชาชน และสวัสดิภาพของผู้ใช้แรงงานในโครงการก่อสร้างครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ